โอเคครับผม เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูการแก้มือถือที่ขึ้นหน้านี้กันนะครับ เดี๋ยวผมลอง restart ให้ดูนะครับ ลองปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ดูนะครับ อาการนี้นะครับมันจะเป็นขึ้นว่า storage ของคุณมีความเสียหายนะครับ เปิดเครื่องปกติ เบื้องต้นนะครับ เราลองทำแบบนี้ดูก่อน เดี๋ยวผมจะให้แนวทางการแก้เบื้องต้นนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ Your phone is storage นะครับ มันก็บอกว่าให้เราไปดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์แพ็กเกจนะครับ to repair อ่ามันก็ให้เราอัพเฟิร์มแวร์เข้าไปใหม่นะครับ ถ้าเราจะอัพก็อัพผ่านตัว เอส ดี card ก็ได้นะครับ ถ้าใครทำขั้นตอนต่อจากที่ผมจะแนะนำต่อจากนี้ไม่หายนะครับ ให้เราไปโหลดเฟิร์มแวร์มาอัพนะครับ เป็นไฟล์ โอ ที เอ นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ ก่อนเราจะไปอัพไฟล์ โอ ที เอ ทำอย่างนี้ดูก่อน ปิดเครื่องลงนะครับ เข้าโหมด Recovery นะครับผม กดปุ่มลดเสียง ลดเสียงฝั่งนี้ครับ กดปุ่มลดเสียงค้างไว้แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ พอโลโก้มันติด ปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออก แต่ปุ่มลดเสียงเราแทบไม่ปล่อยเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนิ้วโป้งฝั่งซ้ายผมกดอยู่นะครับ ปุ่มลดเสียงเราแทบไม่ปล่อยเลยนะครับ กดค้างยาวๆนะครับ จนกว่ามันจะ drop ไปหน้า Recovery หรือว่าหน้าล้างเครื่องที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับ ก็ยังกดค้างไว้อยู่นะตอนนี้ drop ไปไหม โอเค มัน drop มาหน้านี้แล้วนะครับ ปล่อยมือออก ให้เราเลือกเมนูภาษาไปที่อังกฤษนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Wipe Data ครับ แล้วก็สั่ง Format Data นะครับ แล้วก็กดโอเค กดโอเคครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะหายไหมแต่ผมคิดว่าหายนะ ทำแบบทำ basic ง่ายๆก่อนนะครับ ก่อนเราไปเล่น ก่อนเราไปเล่นอันยากๆก็ไล่ไต่ step อันง่ายๆไปก่อนครับ ถ้าทำอย่างนี้ไม่หายอาจจะไปโหลดเฟิร์มแวร์ที่เป็น .OTA มาอัพนะครับ อัพผ่านเมม จริงอาการนี้อัพ โอ ที เอ ก็หายแล้วครับ ถ้าอัพ โอ ที เอ ไม่หายก็ต้อง dump เลยครับผม dump ไฟล์ก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันครับ มันอยู่ที่บูตบูตที่สองแล้ว แต่รอบนี้จะบูตนานหน่อยนะครับ นานกว่ารอบแรก บูตนานหน่อยครับ ถ้าบูตนานๆนะมันจะได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะปล่อยยาวๆเลยนะครับ ปล่อยแบบไม่ตัดเลย ไม่เกินอีก สองถึงสาม นาทีมันก็บูตขึ้นนะครับ เรารอมาแล้ว สอง นาที ปกติมันจะค้างที่หน้าบูตสองอย่างนี้ไม่เกิน ห้า นาทีต่อเครื่องนะครับ ถ้าเครื่องไหน drop ค้างเกินนั้นก็เราจะต้องไปทำ step ต่อไปแล้วนะครับ หลังจากเรารอมาสักพักนะครับ มันก็ได้ทำการขึ้นมาแล้ว มันจะนานหน่อยนะครับ แต่มันก็ขึ้นแน่นอน ถ้าอาการนี้ถ้าเครื่องท่านผู้ชมทำแบบนี้แล้วหายก็คือได้เลยนะครับ เข้าใช้งานเครื่องได้ปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเครื่องไหนไม่หายก็อย่างที่ผมบอกครับ ไปโหลดเฟิร์มแวร์มานะครับ แล้วก็อัพผ่านเอาเมมเข้าไป อัพผ่าน โอ ที เอ นะครับ อันนี้เป็นโค้ดบั๊กเข้าหน้าหลักนะครับ แต่ผมลืมบอก ต้องอธิบายก่อนเผื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านจะตามไม่ทันนะครับ เราก็อยู่หน้าเลือกภาษานะครับ select language นะครับ มันก็ขึ้นว่าให้เราเลือกภาษา แต่ถ้าเรา next ไปมันจะติด Gmail ต่อ เราก็กดไปที่ตัวนี้ครับ emergency call ดอกจัน sharp หนึ่งแปดสามแปดหนึ่งสามสี่เหลี่ยมนะครับ อย่างนี้มันก็จะ drop เข้าไปหน้าหลักนะครับ แล้วก็กด set up phone แค่นี้นะครับ ผมก็ทำเสร็จเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เผื่อใครเจออาการนี้นะครับ แต่มันจะไม่ค่อยเป็นหรอกนะครับ มีอยู่ครบนะครับ โอเค ปิดเปิดใหม่ก็ไม่เป็นนะครับ หายแล้วหายเลยอาการนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม เดี๋ยวผมขอแคปรูปก่อนนะครับ ทำปกก่อน